ใส่ไปแล้วสองรอบ
วันนี้เมนู มักกะโรนีไก่ ต้มข่าไก่ ข้าว สเต็กเนื้อ คุณผู้ชมนะครับ อันนี้คือสเต็กเนื้อนะครับ ทำที่ บรรยากาศ โอ้โห ฝนตกโปรยไปเรื่อยๆ แต่ว่าเรามี awning นะครับ awning สิ่งที่สำคัญ แนะนำให้มีทุกคนนะครับ ลืมอันนี้ใส่ มันต้องใส่ด้วยเนาะ มามีคิดว่าอะไรเรื่องอาหาร
อ๋อฝีมือมามิอร่อย กินหมดทุกอย่างเกลี้ยงจาน
อืม อืม
ใส่นี่ได้ไหมคะใส่นี่นะ ชิ้นใหญ่มาก
อืม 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 อืม
ถ้ามี
ทำไมไม่ใส่จีจัน
กินตรงนี้ดีกว่าหั่นง่ายกว่า
อืม อืม นี่คือที่ของผม
เนี่ย อันนี้ค่ะ นิ่มนิ่มอยู่นะ
อืม อืม
ไหมอ่ะ
I think we choose very good place.
หืม
Pas de soleil, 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 pas de soleil. มามี่ อีกคะแนนในความสะดวกรถบ้านนะครับ ก็คืออะไรกินข้าวเสร็จล้างอาหารจาน แล้วยังไงต่อ
กินข้าวเสร็จล้างจาน <laughs> นอนหลับ
นอนหลับนะครับ
นอนหลับค่ะ
นอนหลับ แล้วก็
กินได้นอนหลับ
กินได้นอนหลับ
ได้เที่ยวด้วย
เดี๋ยวก็ไปเที่ยวด้วยนะครับ คุณผู้ชมนะครับ อยากได้คุยเรื่องอีกหนึ่งนะครับ ก็คือสำคัญก็คือเงิน รอบนี้เราไปเที่ยวเรา ประหยัดตังค์มากนะครับ ขึ้นภูเขามาจากกรุงเทพ มาจากบริเวณจตุจักรนะครับ ที่เขาใหญ่ ขึ้นภูเขาขับที่นี่เล่นด้วยนะครับ กินน้ำมันประมาณครึ่งตังนะครับ
1,000 บาท
ใช่ ตอนนี้ในราคาปัจจุบันก็คือประมาณ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ มามี่ซื้ออาหารทำเองที่บ้าน เตรียมทุกอย่าง แล้วก็เราซื้ออะไรใส่ในตู้เย็นนะครับ อาหารที่เรียบร้อยแล้วก็เก็บไว้ ในคอนเทนเนอร์นะครับ เดี๋ยวแค่อุ่นเฉยๆแล้วก็กิน เมื่อวานอาหารยังอุ่นอยู่เราไม่ได้ใส่ตู้เย็นด้วยนะครับ มีไก่ มีข้าว มีสลัดนะครับสปาเกต้ตี้
สปาเกตตี
เพราะฉะนั้นทริปนี้ทั้งหมดรวมค่าอาหารค่าน้ำมันเท่าไหร่นะครับ ค่าอาหารเท่าไหร่นะครับ
ค่าอาหารประมาณพันนิด
พันนิดๆนะครับ แต่ทำเองที่บ้าน ค่า น้ำมันอีก1,000ก็ประมาณ 2,000 บาทนะครับ จริงๆค่าน้ำมันเราตรงกับบ้านน่าจะใช้เงินอีกประมาณไม่เกิน200 300ไม่เกิน500 บาท ก็คร่าวๆนะครับ ประมาณ 2,500 ก็ไอว่าเยี่ยมนะ เยี่ยม แต่ว่ามันสนุกสนุกมากนะครับคุณผู้ชม สนุกมาก จริงๆถ้าไปเที่ยวขับรถ น่าจะถูกกว่านี้ได้นะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่
ถูกกว่านี้ได้ แต่ว่ามันไม่เหมือนนะครับ มันไม่เหมือนนะครับ มัน ถ้าเราสมมติว่าเราขับรถจอดที่นี่ เรากินข้าวได้แต่เราจะนอนได้ไหมครับ พักผ่อนนอน
นอนไม่ได้ใช่
ผมขึ้นรถพักผ่อนประมาณ2-3 รอบแล้ว นอนเล่นอะไรสักอย่าง
<laughs> ไม่ยอมกลับ บ่าย
<laughs> ไม่ยอมกลับบ้าน
บ่าย จะบ่าย 3:30แล้วไม่ยอมกลับกรุงเทพ
ใช่ไหม ผมไม่อยากกลับบ้านเลยจริงๆ อยู่ที่นี่สบายมาก เย็นประมาณตอนนี้ประมาณกี่องศา
27 องศา
27 องศานะครับ ถ้าลงข้างล่างมันจะประมาณ 30 กว่า 31 35 อะไรสักอย่าง ดีมาก สบายมาก โอเค ประหยัดตังค์ด้วยนะครับ ไม่ได้บอกถูกมาก แต่ว่าประหยัดตังค์แต่จริงๆนะ อีกหนึ่งก็คือ ซื้ออาหารตัวนี้ปัจจุบันนี้ค่าน้ำมันแพง คันนี้ก็คือขึ้นเบนซินนะครับขึ้นภูเขาที่แบบรุนแรงมากเลยใช้เกียร์สองนะครับ เพราะว่ารถแบบมันถนนเบี้ยวซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ขึ้นด้วยนะครับ มันรุนแรงมาก แล้วก็ อะไรอีก ถ้าเราไม่ซื้อสเต็กไม่ซื้อเนื้อ มีอาหารเยอะมากด้วยนะครับ มันกินไม่หมด มีในตู้เย็นเรืออีกเยอะ เราไม่เคยพยายามแบบประหยัดทานมาก เราแค่แบบสบายๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ